เติ้นเจ็บตรงไหนบ้างผู้ใหญ่ ไม่ ไม่ แต่เดี๋ยวเราต้องแยกกันนะ มึงออกไปฝ่ายนู้น เดี๋ยวผู้ใหญ่ออกไปฝ่ายนี้นะ เอาตามมานะ
สาดมาเลย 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 พี่สาดมาเลย สาดมาเลย สาดมาเลย
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ โจรไปทางนู้นเลยดู นู่นวิ่งไปแล้วนู่น เออ มึงอย่าเช้าตา มึงไปก่อนไป กูเป็นผู้ใหญ่นะ กูเป็นผู้ใหญ่นะ ไป มึงไปก่อนไปเร็ว เติ้นไปก่อนตา เติ้นเป็นผู้ใหญ่ ผมเป็นลูกบ้าน เติ้นไปก่อนตา ผู้ใหญ่ ต่างกันผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นผู้นำเว้ย ไม่เข้าได้แล้วลูกบ้าน ไปแล้ว ผู้ใหญ่ไปก่อน